ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านนะคะ วันนี้ Khem julalak สมพันธ์วงศ์นะคะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนจากกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนนะคะ วันนี้เข็มอยู่ในงานประจำปีของดีจังหวัดน่านประจำปี 2567 ค่ะ หรืองานกาชาดนั่นเองนะคะ ซึ่งในงานนี้นะคะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านของเรานะคะ ก็ได้ สนับสนุนในส่วนของการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่มีมาตรฐานในระดับ 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็ 5 ดาวนะคะ และนอกจากนี้ในบริเวณงานนะคะ ก็ยังมีในส่วนของ Creative Zone นะคะ ซึ่งในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านของเรานะคะ ก็ได้ส่งเสริมในส่วนของชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีในการสาธิตกิจกรรมดีโฮปให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่ได้นำสินค้ามาจัดแสดงนิทรรศการแล้วก็จัดจำหน่าย ในงานของดีประจำปีจังหวัดน่าน 2567 หรืองานกาชาดน่านนั่นเองค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โน้ตนะคะ กับร้าน ผ้า นุชผ้าน่านนะคะ เราก็มีการจำหน่ายเครื่องเงินด้วยนะคะ พี่นุชมาขายของที่นี่กี่วันแล้วคะ
วันที่ 6
วันที่ 6 แล้วนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 3 ทุ่มค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะ ท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ก็ได้ให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการนะคะ รวมถึงผู้ที่มีผลิตภัณฑ์ในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะนำมาจัดแสดงแล้วก็จัดจำหน่ายเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดนะคะ ให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการ ตอนนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
ขายดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วงกลางคืนมีคนเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของนุชผ้าน่านค่ะ
เพราะว่า
ผลิตภัณฑ์นี้เป็นกี่ดาวคะของพี่นุช
ค่ะ ของพี่นุชเป็น 5 ดาว
เป็น 5 ดาวนะคะ ที่ผ่านมาเคยไปขายที่เมืองทองมาแล้วด้วย ค่ะ ถ้าหากว่าอยากจะมาชมนะคะ หรือว่ามาอุดหนุนนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ OTOP มาตรฐานคุณภาพราคาถูกมีที่นี่เดียวนะคะ ที่เราลดราคาพิเศษในงานกาชาดน่าน 2567 ปีนี้ อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวงานกาชาดน่าน อย่าลืมมาโซน Creative Zone โซนของผลิตภัณฑ์ OTOP คุณภาพ ผลิตภัณฑ์มาตรฐานเราคัดพิเศษค่ะ 3 ดาว 4 ดาว และ 5 ดาวที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ค่ะ ร้านถัดไปนะคะ ร้านนี้เป็นกลุ่มผ้าทอพื้นเมืองนะคะ กลุ่มผ้าทอพื้นเมืองบ้านศรีอุดมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เพียรค่ะ
เจ้า
ย่าอย่างอยู่เจ้า
อ๋อปัก เปิ่นฮ้องว่าเสริมแต่งลาย เปิดนะคะ เจ้าปักมือ
เสริมแต่งลายนะคะเสริมแต่งลายของผ้าทอ
จ้า ด้วยการปัก
ด้วยการปักมือ วันนี้มีอะไรบ้างคะพี่เพียรนำเสนอหน่อย
เจ้า อ่า ของเรือนการ ไหมเนาะ
ร้านนี้นะคะในส่วนของ OTOP กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านศรีอุดมนะคะ ก็จะเป็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ผ้าทอที่เน้นในส่วนของ สีธรรมชาติใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
สีธรรมชาติแล้วก็มีการออกแบบลวดลายที่เป็นผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดน่านด้วยนะคะมีผ้าลายอะไรบ้างคะพี่เพียรค่ะที่จะนำเสนอ
ค่ะ ลายน้ำไหล ลายน้ำไหลค่ะน้ำไหลผ้าถุงเป็นลายน้ำไหลลายจกลื้อนะคะ ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นลาย
ค่ะอันนั้นจกลื้อ จกลื้อสี
อันนี้จะเป็นลายจกลื้อ
ค่ะ จกลื้อแต่เป็นสีเปลือกไม้ค่ะ
จก ลื้อสีเปลือกไม้เป็นสีธรรมชาติล้วนๆเลย
จ้าจ้า จ้าจ้าเขียวเขียวนั้นมาจากใบ
ค่ะ
เปลือกเพกาสีเขียว
สีเขียวมาจากเปลือกเพกา
จ้า
แล้วก็ส่วน
ตอนนั้นก็น้ำไหลเหมือนกัน
ผืนนี้เป็นลายน้ำไหลเดี๋ยวซูมใกล้ๆนะคะ
ค่ะน้ำไหล ค่ะนะอันนั้นก็เรียกว่าน้ำไหลหางปลานะ
ลักษณะขอ งผ้าลายน้ำไหลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆแบบนี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นลายน้ำไหลหางปลาอันนี้ก็เป็นสีย้อมธรรมชาติเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ไหล ค่ะ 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 ธรรมชาติค่ะค่ะค่ะ
มีการออกแบบนะคะเป็นทั้งแบบผ้าที่เป็นผืนแล้วก็ผ้าสำเร็จรูป
ตัวนี้ ก็มัน ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ใส่ทำงานได้เลยจะใส่ทำงานได้เลยตัวนี้ก็เป็นสีเปลือกไม้เหมือนกัน
สวยมากเลย นะคะ ค่ะพี่เทียนอยู่ที่งานกี่วันแล้วคะ
เริ่มตั้งแต่วันที่9เนาะ
ค่ะ
ก็คงเหลืออีก3 วันเนาะ
เหลืออีก3 วัน
ถึงวันที่ 8ค่ะ
อยู่ที่นี่ถึงกี่โมงคะ
ก็ถึง3 ทุ่มค่ะปิด3 ทุ่มจ้ะ
ค่ะ ขายดีไหมคะ
9 โมงถึง 3 ทุ่ม ได้อยู่ค่ะเพราะโซนนี้เป็นโซนเต็ง
อาพักยา
ค่ะแล้วก็ชอบไหมคะสำหรับ
ค่ะชอบมากเย็นด้วย
เอาไปนี่เลย
Creative Zone ใน
ค่ะ
เอาไป
ส่วนของงานกาชาดปีนี้ที่เราได้
ค่ะ
คำเพิบ
เน้นย้ำมุ่งเน้นในส่วนของผลิตภัณฑ์ OTOP
นี่น้ำไหลอแมนดา
ค่ะค่ะ
มาตรฐานที่ได้นำมาเสนอในงานนี้
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยากให้ปีหน้ามีแบบนี้อีกไหมคะ
มีแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ด้วย <laughs> จ้า
ค่ะ ฝากไปด้วยนะคะกับร้านผ้าทอ
พื้นเมืองบ้านศรีอุดมค่ะ
พื้นเมืองบ้านศรีอุดมผลิตภัณฑ์คุณภาพจากผลิตภัณฑ์OTOP
ค่ะ
จังหวัดน่านค่ะ
ค่ะโลโก้ตัว
สวัสดีเจ้า
ตอนนี้เข็มก็อยู่กับพี่กันนะคะ
กันผู้ดูแลบูธของประยู
ผู้ดูแลบูธของป้ายูนะคะ ในส่วนของจุฑามณีศรีเทพนะคะ ผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองผ้าทอของอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ
ผ้าทอคำเคิบเยอะแยะเลยค่ะ
วันนี้เยอะแยะมากเลยนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของผ้าทอคำเคิบ
ผ้าทอคำเคิบเป็นงานพรีเมียม
อยากจะ เป็นงานพรีเมียม
5 ดาวเลย
5 ดาวนะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานพรีเมียม 5 ดาวนะคะ เราได้นำสินค้ามาตรฐานจริงๆ คุณภาพ 5 ดาวนะคะ กับผลิตภัณฑ์OTOP จังหวัดน่านนะคะ ค่ะและในส่วนนี้ก็เป็นผ้า ทอมือหมดเลยนะคะ
ผ้าทอมือทั้งหมด
สวยมากนะคะ ถ้าหากว่ามาดูจริงๆแล้วเนี่ยคือในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่รับรองว่าถ้าได้มาเที่ยวงานนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ กับร้านจุฑามณีศรีเทพค่ะ มีเยอะมากนะคะ เดี๋ยวนำเสนอผืนไหนบ้างคะที่เป็นชุดพิเศษที่แบบว่า
มีเยอะมากค่ะ ชุดพิเศษก็มีอันนี้เลยค่ะ
ทำพิเศษออกมาเลยนะคะ
อันนี้เป็น เป็นนางพญาสิ้นนะคะตัวนี้เป็น นางพญาคำเคิบค่ะ
นางพญาคำเคิบเดี๋ยวใกล้ๆนะคะกับนางพญาคำเคิบอ่ะ
ค่ะ สีนะคะค่ะนางพญาค่ะ
จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะผืนนี้
ค่ะเป็นรายละเอียดค่ะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่12,000 บาทค่ะค่ะ
12,000 บาทนะคะ แต่ถ้าหากว่ามางานกาชาดนี้เราลดราคาพิเศษนะคะ
มีเยอะค่ะหลายสีลดราคาพิเศษเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีได้ข่าวว่า
ค่ะเยอะแยะเลย
ในส่วนของจุฑามณีศรีเทพ มีผ้าสิ้นที่ส่งเข้าประกวดในหลาย
ค่ะ
ๆ กิจกรรมด้วย
ค่ะ
มีผืนไหนบ้างคะ
ก็จะมีลายน้ำไหลอะค่ะ น้ำไหล น้ำไหล
มีลายน้ำไหลเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของผ้าสิ้นนะคะของจุฑามณีศรีเทพผลิตภัณฑ์ 5 ดาว
มีน้ำไหลสามมิตินี่ไง นี่น้ำไหลรุ่นนี้ออกใหม่ล่าสุดเลย
OTOP มาตรฐานคุณภาพนะคะที่ได้ผ่านการประกวด
นี่จ้ะ นี่น้ำไหลสามมิติค่ะนี่ลายใหม่ล่าสุดจ้ะ
ค่ะ
เลย เก่า
ค่ะ และลายนี้นะคะก็ผ่านการประกวดมาแล้วนะคะ ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านนะคะ ก็จะได้ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการคัดสรรนะคะ การประกวดในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ได้ลงไปติดตามนะคะ ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน ให้กำลังใจกับผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP นะคะ เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ให้ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในประเทศเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะ เข็มก็อยู่ในร้านผลิตภัณฑ์ของ บริษัทบ้านถั่วลิสงจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานของจังหวัดน่าน นอกจากเป็นประเภทของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วนะคะ เราก็มีประเภทของอาหารนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดจำหน่ายแล้วก็แสดงในงานกาชาดน่านประจำปี 2567 ปีนี้นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของถั่วลิสงแปรรูป มีหลายรูปแบบเลยนำเสนอไหมคะว่าตัวไหนที่
ถ้าตัวขายดีจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
ลูกค้าขาย ตัวขายดีจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นอะไรคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นถั่วคั่วทรายค่ะ
เป็นถั่วคั่วทราย ถั่วลิสงคั่วทรายนะคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้โอ้โห ซูมใกล้ๆนะคะ 5 ดาวค่ะ ผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานนะคะ ถั่วคั่วทราย ถั่วลิสงคั่วทรายนะคะ OTOP 5 ดาวอันนี้ตัวนี้ขายดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตัวไหนอีกบ้างคะที่อยากจะนำเสนอ
ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราค่ะเป็นบิสกิตน่านพีนัทบิสกิตน่านค่ะตัวนี้
พีนัทบิสกิตน่าน
ใช่ค่ะ
อันนี้มีหลายรสชาติไหมคะ
ตัวนี้มีรสชาติเดียวค่ะเป็นขนมถั่วค่ะตัวนี้เป็นถั่วล้วนๆเลยค่ะจะคล้ายๆขนมตุ๊บตับค่ะถ้ารสชาตินะคะ
ค่ะ รสชาติจะคล้ายๆขนมตุ๊บตับ
ค่ะ จะหวานน้อยค่ะ
จะหวานน้อยนะคะ
ใช่
แล้วก็มีหลายๆผลิตภัณฑ์นะคะ มีหลายตัวมากเลย ซึ่ง ผลิตจากถั่วลิสงคุณภาพ อยากทราบว่าในส่วนของถั่วลิสงที่ทางร้านนะคะ ได้นำมา ทำอาหารเนี่ยค่ะ เป็นถั่วลิสงจากที่ไหนคะ
คือเรารับซื้อในประเทศค่ะ เรารับซื้อในประเทศแล้วก็เรารับซื้อจากแม่สอดด้วยค่ะแล้วถั่วที่เรานำมาทนะคะจะเป็นถั่วพันธุ์ไทยนานเก้าถั่วสองข้อนะคะจะรับเฉพาะสองข้อเท่านั้นค่ะเพราะว่าตัวถั่วสองข้อตัวนี้จะมีรสชาติหวานของเขาเองโดยที่เราไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลย
ค่ะ ความแตกต่างนะคะในส่วนของถั่วลิสง ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือว่าจะ ทำมาจากถั่วลิสงสองข้อชื่อว่าอะไรนะคะ
ถั่วพันธุ์ไทยนานเก้า
ถั่วพันธุ์ไทยนานเก้าเท่านั้น
ใช่ ค่ะ
มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ในส่วนของรสชาติ นั่นก็คือจะมีรสชาติที่หวานนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองมาชิมกันนะคะหนึ่งในของฝากจากจังหวัดน่าน OTOP ผลิตภัณฑ์ 5 ดาวของน่านนะคะ กับบริษัท
บ้านถั่วลิสงค่ะ
บ้านถั่วลิสงค่ะ ในงานกาชาดน่านก็มีนะคะลดราคาพิเศษด้วยค่ะ